สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านน้องอ้ำนะครับ
ครับ
SuperdunkGameReview วันนี้เราจะมาเล่นเกม
Slender แมวแมนครับ
แมว อ่ะมันปลาจริง
Cat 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 ใช่
ต้องกินมาม่าด้วยอ๋อเฮียมาม่าหมด ชิบหาย
ถือได้
ว่าจะเอาไว้กินตอนเช้า หมดเพียง มาให้เก็บกระดาษใช่ไหม
เหมือนกันนะ
มันต้องมีเสียงด้วยสิเพื่อความเสียว แล้วจะไปเก็บกระดาษได้ไหม เขาบอกห้ามหันหลังใช่ไหม
ห้ามหลังใช่
ทำไมบรรยากาศมันเสียวอย่างนี้ไหนลอง ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่มันคือมันถ้าเก็บกระดาษแล้วอย่าหันหลังเด็ดขาด
กระดาษแล้วและกระดาษอยู่ไหน
มันจะโผล่มาบางช่วงไงบางช่วงมันไม่โผล่
และกระดาษอยู่ไหน
หาแค่นั้นแหละ
แถวไหน
ปิดเสียงไว้ดีกว่ามันดัง
อะไร
มันดังมันดัง
<laughs> มีคนกลัวผีอะ
มันดังมันดัง
เฮ้ยอย่า
มันแสบก็หูด้วยไงถ้าผีโผล่มา
เอาแล้วไหนกระดาษมันไม่เห็นมีเลย
หาเธอนะฮะ เอ้ยนั่นน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละข้างหน้า นะโอ้โหห้องน้ำ
เดี๋ยวช่วยกูด้วย
ห้องน้ำนี่เฮี้ยนสุดแล้ว
บรรยากาศมึงเอ้ย เฮ้ยหวัดดี ไม่มีใครครับไม่มีใคร
หมอตัวเอง
ครับ
นะครับ
กระดาษกดอะไร
กดอะไรกด E
เอากด E มั่งเสร็จ
มาซูม
Don't look Public ไปข้างล่าง อ๋อกด E
เดี๋ยวเรื่อยเดี๋ยวตรงนี้เลย
เฮ้ย อ๋อ นะครับ เฮ้ย
ยัง เจ
ไหนวะ
เดี๋ยวไปเลย
ตรงไป เดินลงไปเรื่อยๆครับ
มีรอยเลือดตรงนั้นด้วย ห้องน้ำแม่งข้างล่างเฮ้ย
เอา
ออกเถอะ
ลองหันหลังนะ
จะลองไหมล่ะ
3 4ไม่มีอะไรเลยโอ้กระจอกมาก เก็บกระดาษอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
อะไรวะกูไม่เห็นหลอนเลย จอกกระจอก
ใช่ถ้าไม่มีเสียงมันจะไม่หลอนเอ้ยอะไรแบบดูต้นไม้ใหม่ดิ ใช่ดู ไม่เดินผ่านต้นไม้ใหม่ รู้สึกว่าจะเห็นแล้วว่ากระดาษ
ใช่เหรอ ต้องไปเรื่อยๆ เฮ้ยใจเย็น ยังไม่มาง่ายๆหรอก ไม่มีห้องน้ำตรงนั้นด้วย
เออมีการเดี๋ยวจะบอกว่ามีไฟฉายมีการหมดเลยนะ
นะฮะ เย้แค่นี้มันก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไม่หลอนแล้ว
เปิดดิ
ห้องนี้มีอะไร
194ได้
เปิดยังไงเอา
เปิดไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วหน้ากระดาษอยู่นะ หน้าหลังรถอ่ะ
ไหน อ๋อนี่ไง
Follow เออมันช่วยได้ด้วยเลยแค่ แล้วไฟฉายหมด
ฐานไฟฉายตากบ ไม่ใช่ของนอกส่งมาขยกในเมืองไทยไม่ใช่ของไทยส่งไปหากำไรเมืองนอก แต่ผลิตในไทยขายในไทย เพื่อสร้างเงินหมุนเวียนในไทย
เปิดเถอะมาดูไปดูดิ
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ย มาแล้ว
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้าอย่ามองหน้า
ไอ้
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้าใจเย็น
ตกใจหมดเลย
หันหลังไปดิ ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี เอ้า
เฮ้ย
ทำไมกูกลับมาที่เก่าอ่ะ
ก็เดินก็หันหลังไปเมื่อกี้ หันหลังกลับ
เฮ้ย เนี่ยร้อนนะกู
เดี๋ยวมา
เฮ้ยอย่าดีกันดิ ชิบหายแล้ว
จื้อ
กูไปไงต่อเนี่ย
ในเกมนี้เนี่ยละ
ไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมครับ เอาแย่แม่งขังกูไว้อีก เอาละ แต่เกมแม่งก็มีต้นไม้
เดี๋ยวคอยเป็นกำลังใจให้อยู่นะ
กำลังใจให้ใจยังเลยนะ ตายได้เหรอตายแม่งเลย
วาง อาจจะมีพลังงานอยู่ข้างหลังก็ได้
ตั้งแต่บัน อะไรมันร้องไงปูนผมตั้งแต่บางพัน เอาเหี้ย ผ่านหมด ได้เฮ้ย
อะไรนะ
เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ย เหี้ย
ไกลปะ โอเค
แม่งไม่เล่นละ
เหลือสองแผ่น
ครับผมไม่เล่นเลยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ